ทาสกินแคร์กันค่ะทุกคนวันนี้ก็เอ่อผมอะค่ะทุกคนตอนหลังสระเมย์ใช้ผ้าขนหนูโพกผมหลังสระที่อันประจำที่เมย์เคยใช้นั่นแหละนะคะ ก็คือจะมัดไว้ อันนี้มันมัดไม่ได้นะ คือผ้าขนหนูใช้ตัวมันแบบใหญ่ไปอะนะคะ ใช้ซับใช้เช็ดตัวมันใหญ่ไป ก็เลยจะใช้แบบที่เป็นผ้าขนหนูสำหรับโพกผมหลังอาบน้ำไปก่อนนะคะ แล้วก็พออาบน้ำเสร็จเช็ดตัวทาครีมอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยอะก็จะเอาผ้าขนหนูที่ตัวเองใช้อะมาซับอีกทีนะคะท่านี้นะคะ เพราะว่าอันนั้นมันเปียกนะคะทุกคน เมย์เป็นคนที่ถ้าเป็นแผลก็แบบเออค่อยๆให้มันฮิวตัวเองใช่ไหมทุกคนแล้วเมื่อคืนอะใส่ชุดนอนแบบแขนยาวเป็นผ้าที่หนานิดนึงแล้วปรากฏว่าแขนเสื้อแค่เมย์ถกแขนเสื้อทุกคนมันก็ไปขูดเอาแผลตรงเนี้ยเปิดเลือดไหลแบบไหลเปียกอะแล้วก็แบบตอนแรกจับมาอะไรอะเลือดคืองงมากว่าทำไมไหลแล้วก็มาดูดีๆโอ้คือเหมือนแบบแผลมันกำลังสร้างแบบเหมือนกำลังสมานนะทุกคนแล้วตอนไปดึงอะคือมันไปดึงอันข้างในที่อ่อนๆอะออกไปด้วยนะคะมันก็เลยแบบลึกกว่าเดิมงงไหมคือแบบอะไรครับเนี่ยเลยอะ แล้วก็ด้วยความที่เราไปปีนผาบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็ได้แผลมาเยอะอยู่แล้วได้มาประจำนะคะก็รู้ว่าเออถ้าสมมติว่าแผลมันมีแผลเปิดเขาเรียกอะไรหนังมันเปิดอะไรเงี้ยถ้าการที่เราสามารถเก็บหนังไว้ได้สมมติว่าอะอย่างมือเนี่ยมันจะเป็นบ่อยสำหรับใครที่ปีนผาหรือว่ายกเวทหรืออะไรที่ทำให้ตรงเนี้ยมันเปิดอะทุกคนถ้ามันเปิดแล้วมันไม่ได้หลุดนะคะให้เก็บไว้แล้วก็ให้มันปิดไอ้ตรงที่เป็นแผลไว้อะค่ะแล้วก็แบบหาอะไรมาพันหรือว่าแบบทำอะไรก็ได้ให้มันไม่หลุดออกอะทุกคนแผลมันจะหายไวกว่านะคะแม้ว่าสุดท้ายมันจะหลุดออกไปก็ตามแต่ว่ามันจะทำให้แผลแบบเราหายเร็วกว่ามากๆเลยนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นทริคหรือเป็นวิธีรักษานะแต่ว่าได้มาจากสตาฟยิมปีนผานะคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันช่วยได้จริงๆนะ eye cream ที่ขาดไม่ได้แล้วเมย์ก็รู้สึกว่าเมื่อคืนนอนตีสี่นะคะทุกคนแต่ว่าการนอนเราก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าใต้ตาเรามันแบบไม่คล้ำมากทุกคนรู้สึกว่าใต้ตามันไม่คล้ำไหมหรือเมย์คิดไปเอง แต่เมย์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันโอเคนะแต่โอเคไอ้ร่องน้ำตาคือมีอยู่แล้วมันตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยการมีร่องน้ำตาตรงนี้ทำให้ดูเอชนะมันทำให้ดูเออมันเป็นแบบริ้วรอยใต้ตาหรือเปล่าแต่ว่าเด็กก็มีแต่ว่าโอเคของเรามันก็ไม่เหมือนของเด็กกันเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละเป็นธรรมชาติค่ะ เราต้องการผิวที่เขาเรียกอะไรคือเมย์อะอยากอ่อนโยนแบบเป็นธรรมชาติใช่ปะแต่ว่าจริงๆธรรมชาติของผิวเราอะมันไม่ได้กริบเหมือนกระเบื้องมันมีรูขุมขนมันมีความยับย่นบางอย่างมันมีร่องของกล้ามเนื้อบางอย่างอะไรเงี้ยเมย์ก็เลยนึกได้ว่าเออเราต้องการความเป็นธรรมชาตินี่นะดังนั้นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติหรืออาจจะมากกว่าธรรมชาตินิดหน่อยก็เขาเรียกอะไรอะก็หยวนหยวนหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติเรา strict เกินซีเรียสเกินแล้วเราไปแก้มันจะทำให้ไอสิ่งที่ธรรมชาติอ่ะมันลดลงนะคะโอเคแล้วก็กัวซาค่ะ นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์จะลง primer เลย ลง primer แล้วก็ brush เนื้อครีมต่างๆนะคะ งานครีมเดี๋ยวเมย์จะ ลงเลย ให้มันแบบว่าซึมไปพร้อมๆกัน งานสิวไม่ปกปิดด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเมย์จะลงทั้งหมด สาม ตัวนะคะ เริ่มจากงาน shading ก่อนแล้วกัน เอออันนี้เรียกว่า shading โอเคค่ะ ของเมลินดานะคะ ตัวนี้ เมย์ใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ก็คือเลือกตามเฉดผิวเราอะค่ะ เลือกที่แบบว่าทาลงไปเยอะๆ แล้วมันยังดูแบบไม่ได้หน้าเปื้อนนะทุกคน เหมือนแบบมันเข้ากับเราแล้วมันเป็นแค่เงาอะมันไม่ได้เปื้อนอะไรเงี้ย อันนี้เห็นไหม เรียบร้อย ต่างไหมคะ ต่างนิดนึงเนาะแต่แล้วแก้มอืมแปะๆก็ได้ อุ๊ยแรงไปปะคะ อันนี้คือ top top ไว้นะคะ เขาเรียกอะไรอะ คือไม่ใช่ top สิ base ไว้นะคะ เวลาเราใช้ฝุ่นอะมันจะได้แบบสีติดนิดนึง สีชัดขึ้นหรืออะไรประมาณนั้น โอเค highlighter stick ลองดูค่ะ highlighter stick อันนี้มันเป็นแบบสีแบบมันเป็น shimmer เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าอันที่เมย์ชอบมันจะเป็น balm เลยอะอันนี้ก็โอเคนะคะทุกคน แต่ว่าดันมีตัวที่ชอบมากกว่านี้ ไม่เป็นไรก็อ่ะลองดูว่าเป็นใช้อันนี้ให้ดูนะคะ ลิปบำรุงไม่ใช่อันนี้ก่อนนะคะ Baby Bright น่าจะโอเคละนะคะ เดี๋ยวไปเป่าผมกัน วันนี้นะคะเมย์ลองครีมนวดตัวใหม่ค่ะทุกคนเป็นอันนี้ Go Hair นะคะ อันนี้หลักๆที่ซื้อมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเขียนว่าเหมือนเป็น milk hair เป็นเขาเรียกอะไรอะ่ะเออเป็น milk protein นะคะทุกคนก็คือเมย์ไปทำข้อมูลเรื่องผมมาใช่ไหมว่า ถ้าอย่างเมย์เนี่ยที่ต้องแบบย้อมผมบ่อยๆ มันจะทำให้ผมเสียใช่ไหมแล้วแบบการย้อมทำให้ผมเสีย แล้วมันมีอะไรเติมเข้าไปช่วยชะลอการพัง หรือว่าการเสียหายของเส้นผมได้บ้างนะคะ มันก็จะมีพวกเคราติน มีโปรตีน หรือมีอะไรแบบนี้นะ เมย์ก็เลยไปซื้อมาใหม่นะคะ คือของ Go Hair เมย์ชอบอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็เลยไปเจอว่ามีทรีทเมนต์อันนี้นะคะ อันนี้เป็นทรีทเมนต์ไบโอตินค่ะทุกคน ก็บำรุงเส้นผมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นโปรตีนใช่ไหมมีส่วนผสมของ milk protein ช่วยบำรุงพวกแบบโครงสร้างเส้นผมนะคะ ก็เลยซื้อมานะ ตอนนี้ก็เลยเอออยู่ในช่วงลองใช้นะคะ แล้วก็แกะอันนี้ไปก่อนวันนี้เลย รู้สึกว่าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันเป็นแบบเฉยๆเลยนะคะ แล้วก็ความนุ่มลื่นปกติไม่ได้ชุ่มชื้นไม่แห้งนะคะ แต่ไม่ได้ลื่นเกินแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นหอมนะ โอเคค่ะ ก็วันนี้จะใช้แค่อันนี้เนาะสระผมด้วย Head and Shoulder เหมือนเดิมแล้วก็ใช้อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเป่าเลยอาจจะใส่ oil ช่วงท้าย แต่ว่าเดี๋ยวจะเป่าให้เห็น texture ของการใช้ครีมนวดตัวนี้แบบเต็มๆก่อนนะคะ นอกจากจะใช้เป็นครีมนวดได้แล้วนะคะ ตัวนี้ยังใช้ได้อีก ห้า วิธีนะ ก็คือ หนึ่ง เป็นครีมนวดผมใช่ไหม ใช้เป็นครีมอบไอน้ำนะคะ ใช้ชโลมก่อนดัดผมนะคะ ใช้ผสมน้ำยายืด แล้วก็ใช้ผสมน้ำยาทำสีผมก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเป่าผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีโอเค ทุกคนฝนตกอีกแล้ว โอ้เสียงดังด้วย โอเคค่ะ หลังจากที่เป่าผมไปนะคะ ยังไม่ได้ใส่ oil นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไร แค่สระผมแล้วก็นวดผมด้วย Go Hair สีเงินตัวนี้นะคะ รู้สึกว่ามันผมชุ่มชื้นแล้วก็ทิ้งตัวสวยดี แต่ว่าเขายังมีการแบบผมพันกันอยู่นะคะ ปลายผมพันกันระหว่างช่วงเป่านะแต่ทิ้งตัวสวยดีนะ โอ้ถ้าผสมใช้ร่วมกับโกแฮสีเขียวนี่ผมน่าจะกำลังดีนะคะ เออ โอเคเลยอะใช้ได้เลยนะคะ แค่ไม่มีกลิ่นหอม โอเคเลย ยังไม่ได้ใส่น้ำมันที่ปลายผมด้วยนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่อะไร โอเค มาต่อกันที่ผิวกันบ้าง คนดูหงอกแต่ว่าชิล เอ๊ะเล่าให้ทุกคนฟังหรือยังนะคะว่าเมย์ไปเหมือนทำข้อมูลมาอีกแล้วนะคะ ก็คือไปเปรียบเทียบว่า เอ๊ะจะย้อมผมดำหรือปล่อยผมขาวดีนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็ขี้เกียจย้อมดำอะรู้สึกว่าเวลาย้อมทีเหมือนวุ่นวายนะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ถ้าเราปล่อยผมขาวให้มันขาวออกมาเลยเนี่ยมันจะดีไหมใช่ไหมคะ แล้วพบว่าอีกข้อมูลหนึ่งที่เพิ่งรู้ว่าเออถ้าเราปล่อยผมขาวเนี่ยต่อให้มันขาวสวยก็ตาม หมายถึงว่าผมหงอกที่ออกมาเนี่ยต่อให้มันสวย แต่ว่ามันจะไปติดเรื่องนี้ทุกคนคือผมขาวอะถ้าอยากให้มันสวยโอเค ต้องบำรุงให้มันชุ่มชื้นเงางามมีน้ำหนักหรืออะไรแบบผมดำแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำให้มันยังขาว เพราะว่าพอขาวมันจะติดเหลืองหรือว่าติดแห้งได้ง่ายนะคะ ก็เลย พบว่าอ๋อปล่อยผมขาวแล้วยังไม่จบต้องบำรุงอีกก็เลยรู้สึกว่าอืมถ้างั้นย้อมดำเหมือนปกติมันก็ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยคือมันเข้ากับลุคเราด้วยแล้วก็การบำรุงไม่ต้องเรื่องผมแห้งมันคงแห้งอยู่แล้วแหละเนาะทุกคนเพราะว่าโครงสร้างมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะต่อให้เราย้อมดำทับลงไปเนี่ยยังไงมันก็แห้งหมายถึงว่ามันแห้งขึ้นแห้งลงแบบมันแห้งกว่าปกติเออแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็จะหยุดลดไปหนึ่งขั้นตอนนะคะนั่นก็คือการสระผมหรือว่าบำรุงเส้นผมที่มีสีอ่อนสีขาวอะไรเงี้ยซึ่งหูต้องทำประมาณแบบเดือนละหลายครั้งอะก็รู้สึกว่าเออย้อมผมแบบเดิมให้มันจบๆก็ได้เดือนละครั้งเองโอเค เขียนคิ้วด้วยอันเดิมนะคะ คิวเพรสที่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าหมดอันนี้หมดแล้วจะไปซื้อที่ไหนอะเพราะว่าพอใช้เป็นแบบปากกาแล้วก็ชินนะคะเขียนกับไม่เขียน ใช้ปัดคิ้วด้วยนะคะ แต่ว่าพอเราใช้มานานแล้วด้วยความเขาเหนียวมากเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกคราบฝุ่นอะทุกคน เพราะว่าแต่ก่อนเราใช้เป็นฝุ่นเขียนคิ้วใช่ไหมหรือดินสอเขียนคิ้วก็ตามอะมันก็มีฝุ่นฝุ่นสีน้ำตาล แล้วมันก็เนี่ยพอปัดไปมันก็ติดแล้วก็สะสมลงไปในอันนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะหาซื้ออันนี้ได้ที่ไหนอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นสูตรสองไปแล้วนะคะแม้ว่าเราจะลง shading แบบครีมไปแล้วแต่ว่าก็ลงฝุ่นเพิ่มนิดนึงนะคะให้มันดูชัดเจนขึ้น แก้มตอนนี้ลังเลว่าจะใช้อันไหนดีนะคะ อันนี้เป็นซื้อใหม่มาทั้งคู่ อันนี้สีจะออกแบบละมุนละมุนนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้สีเขาจะเป็นแบบเนี้ย คืองงเหมือนกันว่าเราหยิบผิดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดตอนที่ลองอ่ะ มันออกชมพูนะ สีที่เมย์ซื้ออ่ะ เนี่ยเมย์น่าจะหยิบสีผิดแน่เลยแบบว่าตัวอย่างกับกล่องอ่ะมันวางสลับที่กันนะคะ ก็เลยได้สีมาแบบนัวๆ ก็สีพอดีกับไอตัวครีมบัตที่เมย์ลงไปก่อนนั่นแหละ โอเค ถ้าอย่างนั้นจะใช้ตัวนี้ เบาๆ ใช้แป้งตัวนี้มันไม่ค่อยเป็นผงๆ fall out ออกมา เนี่ยดูสิทุกคน คือถ้าใช้อันอื่นมันจะ fall out เยอะกว่านี้ ไฮไลท์ข้างแก้มนะคะ เมย์จะใช้ตัวนี้ ไม่ใช่ข้างแก้ม ตรงโหนกแก้ม เมย์จะใช้เป็นแบบฝุ่นนะคะ เพราะว่าใช้เป็นแบบครีมแล้วมันไปทำให้ตัว blush มันสไลด์ แล้วก็ top ด้วยตัวนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นไฮไลท์เนื้อ balm นะคะ มันจะใสๆกว่า คือมันจะเป็นแบบเหมือนคนหน้าแบบหน้ามันเงา แต่ว่ามันเงาแบบเป็นจุดเป็นที่อะ ก็ prop ออกมา ดัดขนตานิดหน่อย ดัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ปัดด้วยตัวนี้ เป็นบำรุงนะคะทุกคน ไม่ได้ช่วยล็อกหรืออะไรทั้งนั้น แล้วก็อายุเขาอยู่ได้หกเดือนนะคะ คือตอนแรกคิดว่าแบบอุ้ยไปซื้อที่บำรุงขนตาอันอื่นมาลองด้วยดีไหม แต่ว่าอีกใจนึงก็แวบเข้ามานะคะ อีกความคิดนึงก็แวบเข้ามาว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างอะอายุมันไม่ได้ยาวมากนะคะ แล้วก็ถ้าเราซื้อมาพร้อมๆกันเนี่ยแล้วมันหมดอายุพร้อมๆกันหรือไล่เลี่ยกัน แล้วเราก็มีเวลาจำกัดในการใช้มันนะใช้ได้น้อยด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออในเมื่อมันอายุสั้นอยู่แล้วอะก็รอให้มันหมดอายุก่อนไหมแล้วค่อยเปลี่ยนนะคะ โอเคลิปวันนี้ใช้เป็นลาแมนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ลาแมแบบไม่ได้ทาตัวอื่นทับนะคะ โอ้กลิ่นความเย็นความมิ้นท์อะขึ้นเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้ ลุควันนี้มีของแพงแค่อันนี้ที่นานมากแล้ว แล้วก็ไม่รู้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ากับอันนี้นะคะ ที่เพื่อนซื้อให้ นอกนั้นคือเครื่องสำอางหลักร้อยมากๆ เมย์มีแต่เครื่องสำอางหลักร้อยแบบหนึ่งถึงสองร้อยอะทุกคน เพราะว่าเป็นคนชอบซื้อมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบซื้อชอบลองชอบเปลี่ยน ดังนั้นก็จะเล่นอะไรที่แบบชอบไปใน shelf ที่มันแบบราคาไม่แรงอะทุกคน แล้วมันก็จะเป็น feel แบบว่าถ้าเอามาลองแล้วมันแบบเออยังไม่ใช่เรามาก มันจะได้ไม่เสียของอะเออไม่เสียได้ตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เออถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้จริงๆก็เดี๋ยวเอาไปบริจาคได้ แต่ว่าถ้าอย่างเราซื้อของแพงแล้วเราไม่ได้ใช้อ่ะโอเคมันอาจจะบริจาคได้แต่มันเปลืองตังค์มากนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่ต่างหูแล้วก็ฉีดน้ำหอมกันเสร็จละทุกคนขอ record ไว้อีกนิดนึงค่ะ ว่าลิปตัวเนี้ยของลาแมดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าสวยนะ เคลือบเคลือบ coat coat ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ริมฝีปากคล้ำอย่างที่ทุกคนเห็นแหละว่าถ้ามันขาดความชุ่มชื้นมันก็จะคล้ำนะคะ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะแบบชุ่มชื้นนิดนึงมันก็เลยแบบมีสี แต่ว่าอันเนี้ยก่อนหน้านี้วันนี้หลังอาบน้ำทาแค่นี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นเลยแล้วก็แต่งหน้าเสร็จก็ทาด้วยตัวนี้นะคะ ชอบอะสวยจริง